เวลานี้นะคะ ประมาณ หกโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ ของวันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มองเห็นไฟสว่างจ้านู่นน่ะ ไม่ใช่ไฟ เครื่องบิน ไม่ ไม่ใช่ไฟรถยนต์นะคะ เป็นไฟ สปอตไลท์ของ สถาบันราชภัฏค่ะ สถาบันราชภัฏของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือถนนที่จะลงไปแม่น้ำ อันนี้พี่ถ่ายรูปหลังบ้านนะคะ บ้านนี้บ้านทรายทองนะคะ วันนี้เจ้าของเขาไม่อยู่นะคะ นี่ค่ะ บ้านไฟปิดหมดเลย ไม่ได้เปิดไฟให้สวยงามเหมือนอย่างทุกวัน หลังบ้านพี่อ้อยนะคะ สองชั้นข้างหลังเนี่ยมีสามห้องนอน นะคะ ข้างหน้ามีระเบียง นี่ค่ะ ที่บ้านไม่น่ากลัวนะคะ แสงสว่างเจิดจ้าไปทุก สถานที่เลย นั่นคือไฟทางนะคะ ไฟทางที่ไปทางตำบลลาดย่านะคะ อำเภอเมืองนี่แหละค่ะ ไปอีกประมาณสามกิโล ก็จะเห็นทางเนี่ยนะ ไฟเนี่ยนะคะ บอกตรงๆว่ามันเป็นไฟแสงจันทร์นะ ที่เขามาติดตั้ง ที่ถนนนะคะ ถนนหน้าบ้านพี่อ้อยเนี่ยจะสว่างมาก สว่างแบบโอ้โห แบบสว่างมากๆเลยอะนะคะ อันนี้คือข้างบ้านพี่อ้อยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยข้างบ้านนะคะ เนี่ย ความลึกของมันนะ ตั้งแต่ปากทางจนไปถึงนู่นนะ ตรงถังขยะน่ะนะคะ สามสิบสอง เมตร แต่เทียบไปแล้วก็เท่ากับ แปด ห้องนะคะ แปด คูหานะ คูหาละสี่เมตรนะคะ สามสิบสอง เมตร แต่ข้างหน้าเนี่ยประมาณ สี่ คูหา สิบหก เมตรนะคะ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ ที่จะเดินมาข้างหน้านี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ไฟทางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างๆ นี่หัวมุม หัวมุมมาที่บ้านพี่อ้อยนะคะ เนี่ยมันก็หัวมุม นี่ก็บ้านพี่อ้อยแล้วนะ อันนี้นะคะ นี่ก็ไฟทาง นี่ข้างหน้าอีกค่ะ นี่ค่ะ ที่มองเห็นไฟแสงจันทร์นะ นู่นค่ะ สว่างไหมคะ หน้าบ้านเนี่ยนะคะ สว่างมากจนแบบเราไม่ต้องเปิดไฟเลยนะคะ เนี่ยสว่างมากเลย หน้าบ้านพี่ยังไม่ได้เปิดไฟนะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เวลานี้ก็เกือบทุ่มแล้วอะค่ะ พูดกันง่ายๆนะคะ วันที่ สิบแปด นะ ของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นู่นค่ะ ไฟทางที่มองเห็นนะ ทางโค้งไปนู่นเลยนะคะ ที่จะไปทางตำบลลาดย่านะคะ มันโค้งไปนู่นเลย ยาวสุดลูกหูลูกตาไปถึงตำบลลาดย่า มันสว่างมากเลยนะคะ สว่างจริงๆค่ะเนี่ยหน้าบ้านค่ะสดใสมากเลยเหมือนขึ้นสวรรค์ เนี่ยค่ะหน้าบ้าน แต่หน้าตรงนี้นะมันมืดก็จริงค่ะตรงนี้ก็ไม่น่ากลัวค่ะเพราะมันมีต้นไม้แค่ริมทางเท่านั้นนะคะนี่คือต้นลำไยต้นลำไยเนี่ยมันอยู่ก่อนที่พี่จะมาอยู่ด้วยซ้ำเนี่ยนะแล้วมันก็เริ่มจะตายแล้วล่ะทั้งหมดมันก็สิบหกปีแล้วล่ะนะนู่นนะต้นมะม่วงใหญ่อกล่องนะอกล่องดั้งเดิมห้าสิบปีแล้วมั้งบ้านของคุณป้าค่ะ คุณป้าผิว เนี่ยถัดออกไปนี่ค่ะก็ติดกับบ้านนี้นะคะ มันจะมีสองชั้นบ้านในพันนะคะติดกับบ้านพี่อ้อยเนี่ยมีแค่สองบ้านนี่แหละที่ติดกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นไฟ ที่ลงไปในแม่น้ำนะคะ นี่คือทางบ้านพี่อ้อยเนี่ยนะคะ อือฮึ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่เอาหน้าต่างเป็นรั้วนะคะเนี่ยเป็นรั้วบ้านเลยนะคะหน้าต่างนะคะเนี่ยค่ะหน้าต่างมีเหล็กดัดนะคะ เนี่ยเป็นรั้วบ้านเลยนะคะ เออเห็นไหมใครเขายังบอกแล้วบอกทำไมถึงเอาหน้าต่างมาเป็นรั้วรั้วมาเป็นหน้าต่างบอกไม่เป็นไร ใจบริสุทธิ์นะขโมยมันก็หายไปเองแหละมันก็หนีไปเองแหละ ขโมยมันไม่มาขโมยหรอกพี่ไม่มีสมบัติพัสถานอะไรให้ขโมยค่ะ มันจะขโมยอะไรไปก็ช่างเหอะเหลือเสาเรือนกับหลังคาให้พี่ก็แล้วกัน <laughs> ก็พูดอย่างนี้ นู่นนะคะ โอ้โหไฟราชภัฏสว่างมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ทางลงแม่น้ำ ถัดจากตรงนี้ไปนะคะที่แม่น้ำนะมีหมู่บ้านนะคะมีหมู่บ้านชาวมอญนะคะเยอะมาก นะคะพวกนี้เขาขยันนะคะเขาทำมาหากินนะ ตั้งแต่เปิดการค้าเสรีนะคะพวกนี้เขาจะทำมาหากินเขาไม่เป็นลูกจ้างแล้วค่ะ นี่ค่ะพวกชาวมอญทั้งนั้นค่ะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะข้างในมีแต่ชาวมอญค่ะหาคนไทยยาก มอญค่ะไม่ใช่มอญหงอยเลยนะคะ มอญร่าเริงแล้วค่ะ นี่ค่ะไฟเนี่ยโอ้โหสปอตไลท์สว่างมากมากเลยนะคะอันนี้ดูเนี่ยเหมือนมันมัวมัวนะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันสว่างจนมาถึงบ้านพี่เลยนะ ถึงแบบมองเห็นชัดมากเลยอะค่ะนะคะ โอ้โห มาอยู่ที่นี่นะเหมือนมันวังเวงมันเงียบแต่มันไม่เงียบอะนะคะพี่ก็อยู่ในห้องของพี่ปิดบ้านปิดช่องหมดนะพี่ปิดประตูนะปิดประตูรั้วใส่กุญแจปิดประตูหลังพี่ก็อยู่ในห้องของพี่นะจะดูข่าวนะจะเสพข่าวนะดูบ้างไม่ดูบ้างเปิดเพลงฟังบ้างร้องเพลงฟังบ้างสลับกันไปนะคะ นี่ค่ะคือชีวิตของพี่อ้อยนี่ค่ะตะวันตกดินนะคะ ดวงอาทิตย์อัสดงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็ยังมองเห็นฟ้าที่มันยังเป็นสีแดงๆอยู่ ตอนนี้อะนะแดดร้อนจัดจ้ามากเลยนะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ มันเป็นโรคฮีทสโตรกนะคะคนจะตายเพราะว่าความร้อนนี่แหละค่ะนะห้าสิบกว่าองศาเคยเห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยหัวเราะเลยนะชาวอินเดียโอ้ยห้าสิบองศาจะอยู่ได้ยังไงนี่มันห้าสิบสององศาแล้วนะคะท้องฟ้าไม่ไม่มีเมฆเลยค่ะ ท้องฟ้าเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าโอ้โห เมฆไม่มีค่ะ มีแต่ฟ้ากับดวงอาทิตย์เท่านั้น นี่ค่ะ รั้ว แตบแต่งแล้วเนี่ยค่ะ มันก็มีทรุดมีโทรมเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ กาลเวลา มันไม่มีใครหรอกที่จะอยู่ค้ำฟ้านะ ทุกอย่างนะคะ มันจะต้อง เอ่อ สูญสลายไปตามกาลเวลา นอกจากว่าเราจะดูแลนะ เอ่อ ดูแลแล้วก็ เอ่อ support หมายความว่าต้องดูแลต้องซ่อมแซมนะคะ นี่ค่ะ ใต้ถุนนะคะ นี่ค่ะ โต๊ะกินข้าวนะ นั่งได้อยู่หกคน เวิ้งว้างว่างเปล่า นะ พี่อ้อยอยู่อย่างนี้มาสิบห้าปีแล้วค่ะ สามีเสียไปนะ อยู่อย่างนี้ค่ะ เงียบๆ เรียบๆนะคะ นี่ค่ะ จะเปิดไฟแสงจันทร์เอาไว้หลังบ้านนะคะ จะสว่างอย่างนี้ค่ะ หลังบ้านพี่นะ นั่นรั้วนะคะ สว่างจ้าเลย ใครมาเห็นหมดแล้วติดวงจรหมดเลย ใครมาก็เห็นหมด เห็นตั้งแต่มันชะเง้อมาที่รั้วนั่นก็มองเห็นแล้วนะ ใบหน้าเป็นยังไง จะปิดยังไงก็เห็น นะ เนี่ย พี่ติดวงจรปิดหมดเลย ติดหมดทุกมุม ใครเข้ามา จะดูดวงเหรอ จะทำอะไรเห็นหมด นะ นี่ค่ะ นี่ก็เข้ามาในบ้านแล้วนะเข้ามาเดินเข้ามา ตู้ ตู้ชงตู้โชว์พี่ไม่เอาละ พี่เก็บเข้าข้างฝาหมดนะ มีโซฟายาวอยู่ตัวหนึ่ง ยาวก็สั่งตัดพิเศษค่ะ อันนี้ค่ะ ใหญ่ นะ พี่ก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้าน เปิดไฟหน้าบ้านกันสิ อ้าว ไฟสว่างแล้ว ไฟหน้าบ้าน มีโต๊ะกินข้าวอยู่หน้าบ้านนะ นี่ก็หน้าบ้าน รถก็จะวิ่งไปมาไปมา อย่างอันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ไฟนีออนเปิดทั้งคืนค่ะ แล้วก็มีจิ้งจกเฝ้าบ้านนะคะ เนี่ยเห็นไหมหลายตัว บางคืนก็เป็นสิบสิบตัวเกาะกันเต็มไปหมดนะ แต่ถ้าฝนตกต้องปิดไฟนะ เพราะว่าแมงเม่าเยอะ เนี่ยเชื่อเหอะ ถ้าฝนตกนะ เชื่อไหมแมงเม่าจะเยอะมาก เพราะว่ามันมีไฟ เราต้องปิดค่ะ ปิดไฟทั้งหมดเลย แล้วก็ไฟทาง มันก็จะหลอกล่อแมงเม่าให้ไปบินอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็กิน มันก็จะมีคางคก มีตะขาบ มีงูอยู่ใต้ตรงนี้นะ มันก็จะมากินแมงเม่าเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยนะ นั่นนะคะ เนี่ย โอเค เนี่ยคุยไปคุยมาก็ยาวหลายนาที แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะ ไม่ได้ทำ พี่อ้อยไม่ได้ทำคลิปมา นานหลายอาทิตย์แล้วล่ะนะ อืม ก็มีรถผ่านไปผ่านมานะคะ ไม่เหงาหรอกนะ ก็พอดีสัก สี่ทุ่มนี่ก็คงจะเงียบๆไปบ้างนะคะ สี่ทุ่มห้าทุ่มก็จะเงียบๆลงไปนะ ก็มันก็จะ เงียบไปเลยนะ ถามว่าวังเวงไหม ไม่ค่ะ สมัยนี้มันโลกออนไลน์มันไม่วังเวงหรอกค่ะนะ ยังไงยังไงมันก็ มันก็มีคนวิ่งอ่ะมันก็มีคนผ่านไปผ่านมานะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยมองเห็นเลยนะอันศาลพระภูมิก็มองเห็นเห็นไฟแสงจันทร์ก็สว่างฮะสว่างถึงสนามหญ้าเลยนั่นนะเห็นไหมสว่างเนี่ยสนามหญ้าอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ พี่ยังนั่งนึกเลยถ้าหากมีใครมีเพื่อนนะ มาเนี่ย เอาปิกนิกมานอนกันคนละหลังละหลังสบายมากเลย ต้องเป็น เอ่อลูกชายมานะลูกชายมาเขาก็จะพานอนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยจะมีรถผ่านไปผ่านมาหาหน้าบ้านก็ไม่เหงานะคะ โอเคนะเพื่อนๆที่รัก เนี่ยขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชมนะคะ ชอบก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อยด้วยนะคะพี่อ้อยก็ไม่วาดหวังอะไรค่ะแค่ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเปิดไฟในบ้าน ไฟมันจะเสียอยู่หลายดวงนะมันจะมีไฟเสียอยู่หลายดวงเหมือนกันนะเป็นนีออนนะคะ เนี่ยพอเปิดแล้วก็จะสว่างนะคะ เนี่ยค่ะเป็นไฟหลุมนะ พี่อ้อยทำไฟหลุมทำฝ้าหลุมนะเนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะมีแบบไฟซ่อนอยู่ข้างๆนี่นะคะเนี่ยข้างๆแบบนี้นะคะเนี่ย นี่มันเสียไปสองสามหลอดสามหลอดแล้วนะเสียที่มันไม่สว่างนะนะเดี๋ยวจะต้องไปซื้อมาใส่ใหม่ นะบ้านช่องก็ต้องดูแลนะคะ take care เออเอาแค่นี้นะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ